สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ช่องหยีงลี้สาวลาวคือเก่าจ้ามื้อนี้พาสิพากันมาใส่เบ็ดกับสาวลินเนาะอุปกรณ์ก็คือ อันนี้คือบ่แม่นว่าใส่ขี้กระเดือนเด้อทุกคน
นี่ทุกคน
เอาปลาเค็งมาเฮ็ดเหยื่อของเพิ่นแล้วก็มีเบ็ดพากันมากับสาวลินเนาะไป
นี่พี่น้องสาวหญิงเพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์สิใส่เบ็ดปลา
อุปกรณ์ที่ใส่เบ็ดปลาทุกคน
นี่มาลุ้นนำกันพี่น้องว่าสิได้หรือบ่เนาะ
แม่น
หาอยู่หากินทุกคน
เพราะว่าจะเอาปลาเค็งใส่เด้อทุกคน
เสียบแน่สาวหญิงในวางนี่ยังบ่ทันได้เสียบ
โอ้ยลืมแล้วเนาะโอ้ยอยากไปน้ำเจ้าเด้เจ้าเอิ้นข่อยเด้
<laughs> นี่สาวหญิงใส่ได้แล้วลังหนึ่งทุกคนเลาะเลาะพี่น้องเลาะใส่เบ็ดตามคันนา
จำไปทางหน้าไปต้องใช้ฉลามนี่เอาใส่ดิ
<laughs>
เจ็บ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 มันมานเด้อ
มันมันเด้อมีสูตรอีกเนาะมีคาถาอีกเด้อสาวหญิง
คาถายังคาถามันมานบ่
คาถามันมาน
ปลาตายไปเลยคน
อืมพี่น้องเอาเด้อสาวหญิง
เอาบ่โอ้ยนี่
อือ หูหน่วยมักใหญ่นึง
แม่นอะลิ
<laughs> ขลวยลงหัวปับอืมพี่น้องหอยเซอรี่
หน่วยนักไง ป้าตัววิวงามอีหลีพี่น้อง มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นขอมาว่าให้มาใส่เบ็ดปลาให้เบิ่งแหน่มื้อนี้ก็มาแล้วเนาะพี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่มาแต่ก็มาให้ เอฟ ซี เบิ่งแหล้วเนาะทุกคน นี่วิวงามงามทุกคน ที่ย่างน่ะสิเป็นสาวลินเด้อเพิ่นย่างก่อน เพิ่นย่างไปใส่เบ็ด นี่มันจะหน่วยใหญ่ๆทุกคนหอยนะ อันนี้เขาเรียกว่าหอยหอยจูบหอยขมที่ประมาณนี้แหละทุกคน กระปูเพิ่นไปทุกคนนำผดบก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 ไป ผดโพดหมหอยพี่น้อง เพิ่นมาอยู่ในหมองน้ำไหลนี่ทุกคนนี่คือเอามากองไว้นี่ที่จริงน่ะบ่ได้แม่นเด้อนะ ว้าตงามแฮงอันนี้ทุกคน อืม โผดโพดหมักหอยทุกคน นี่คือเขาเจ้าเลี้ยงวันนี้เนาะสลินเนาะ
แม่น
ที่จริงน่ะบ่ได้เลี้ยงเด้อทุกคน อืม เพิ่นหาปลาทุกคนแต่เพิ่นสิมื้อแล้ว โอ้ย อืม ได้หลายบ่ อืม เราไปหาปลาแล้วจนสิเมื่อ เราได้หลายแล้วอ่ะ
อืม
ทุกคนมันเฉย ดีใจเด้ใส่เบ็ดไว้แล้วก็พากันไปหลอกเก็บหอยกับสลินทุกคน
เก็บหอยกำลังมา
เพื่อมาน่ะก็ถือทุกคนนี่ โอ้ดีใจเด้
ได้แล้วพี่น้อง เอาเหยื่อมาตามเด้อ
อืมอืม
อืมมื้อนี้นะได้ทั้งหอยได้ทั้งปลาพี่น้อง
สวรรค์ตามเด้อสวรรค์
อ้า พี่น้องถึงอีกแล้วทุกคน อุ้ยตัวมักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ยเดือบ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  ป้า ถึงอีกแล้วพี่น้อง
ถึงเลยทุกคน
ป้า
อ้า
มันมันอืม
ดีใจเด้อ
นี่
มาเชิญนะสลินเนาะ เก่งอะลี
เก่งอะไรเนาะ ไผ่บ่ย่องก็ย่องเอง
เก่งแฮงเลยทุกคน เจ้าหญิงน่ะยันบ่ได้เพราะบ่เคยจักเทื่อครั้งแรกในชีวิตของเจ้าหญิงทุกคนเพิ่นมาก็ได้พี่น้องเบิ่งอะไรเนาะ
เดี๋ยวไปลังอื่นต่ออีกพี่น้องวันนี้ยามยังบ่ทันได้เบิดเด้อทุกคน
นี่ทุกคนสลินพาพายเรือไปหล่อยามเบ็ดทุกคนสลินนั่นละพายเรือเป็นนะทุกคน
อาสิขามไปทางใดบ่
ขามมาทั้งพี่ทั้งพี่
บ่ขามบ่ได้ทางนี้บ่มีน้ำได มีแต่ออกเดินแล้วผู้
ออกเดินบ่
เออ
เออ แล้วแต่ นี่ทุกคนมาเด้อมาเด้อมาขี่เรือน้ำสลิน
พี่น้องอันนี้เฮามาใส่น้องใหม่แล้วพี่น้องคนละท่าท่าตัวลุ่มน่ะ ชูเฮาใส่เบ็ด แล้วแล้วแล้วก็ขึ้นมาท่าเทิงพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้องสยิงเพิ่นใส่เบ็ดไว้
ถือเชยสลิน
<laughs> อ้าพี่น้องถือเซย
เชย
อื
นี่
มทุกคน
ทุกคน
ป้า
ถือเชย
เพิ่นใส่ไว้เพิ่นเสียบไว้แล้วสลินน่ะเป็นคนไปดังไผทุกคนเพิ่นว่าสลินอันไปยามเบ็ดเพิ่นว่าเขาใส่ไว้นะหั่นน่ะอืมพี่น้อง อื ถือเซยเนาะ
ดินบ่ยัง
เออจับจับดี
มันคือปวดหนัก
ๆอืมทุกคน
ได้เชยเอาไว้กันเด้อ ปรุงไว้ก่อน
เรามาดิ้นไป
จะไปได้ อุ้ย
ป้าพี่น้อง
ตื่นนะตื่นตัวในกระสอบไปตัวที่เครื่องโขงลงไปตื่น
นี่ นี่พี่น้อง อันนี้เป็นอันปลาที่เสายิงกับเสาลินไปใส่เบ็ดเด้อทุกคน อันนี้มาท่าที่สองแล้วทุกคนอืมอันนี้ท่าที่หนึ่งแล้วพี่น้อง ได้ประมาณเศร้าปลายตูใส่เบ็ดกับม่านมานได้พี่น้องมื้อนี้นะ เพราะว่าน้ำขึ้นน้ำลงน้ำลงแล้วปลาคอน่ะเพิ่นสิข้างอยู่ตามมันบุ่งตามไหนา
ตามไหนาตามตะลุกเนาะ
แม่นอ่าพี่น้องมานมานมื้อนี้นะถือว่ามานคักแห้งเลยแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขอตัวลาไปเย็นเฮ็ดกินก่อนเด้อพี่น้องบัดนี้ มอดลงหน่อยเด้อ
ตอนนี้ที่มาเอือบเกลือ เอือบเกลือเลยที่พากันเผากับสลิมทุกคน กองไฟกับสิประมาณนั้นเห็นอยู่บ่ทุกคน โอ้ยบ่เห็นเนาะ
เดี๋ยวบัดแล้วสิให้พี่น้องเบิ่งอืม มีแต่ขี้เนี่ยสิ
ถ้าสิจับมันจับสิท่าน มาเด้อมากินข้าวป่าแล้ว สลิมจะยิงเด้อทุกคน
รับรองว่าแซ่บพี่น้อง
กำลังว่าเสียบใส่มาเลย
พอหิวข้าวแล้ว ข้าวแซ่บเสียงเมียง
เสียบซึ่งเมีย
โอ้พี่จันมาเด้อพี่จันพี่จันอยาก
มาเด้อกินหอดพี่จันเด้อเนาะพี่จันผู้อยากมาอยากมาน่ะบ่ได้มาซ้ำ
แม่
ไปปลาหนองซ้ำ ไปกทมซ้ำก็เลยบ่ได้ลงมา
เกลือนะเฮียฉะนั้น ต้องตุงเนาะนี่สิ นี่พี่น้อง เกลือเกลือ หมักเกลือ มาเด้อไอ้กอนไอ้สมใจมากินอย่างปลาน้ำหนองเด้อ
ลุงวุฒินำเด้อ
ลุงวุฒิจ้า
น้องโดมด้วย
แล้วก็ไอ้สอนด้วยเด้อ
นี่ทุกคนหลังจากเอิบเกลือแล้วสยิงกับสลินกับสีเอาไปย่างเนาะทุกคนเป็นยังไง นี่ทุกคนใกล้สิชุกแล้วทุกคนมาเด้อมากินข้าวปลาน้ำชลินชาวยิงเด้อเป็นยังไงพี่น้องงามอยู่บ่ปิ่งปิ้งแบบบ้านๆทุกคน <laughs> แบบ ดังไพ่ดังพื้นเอาละกะ มาปิ้งมาย่างเนาะเป็นแต่แซ่บอยู่ได้ทุกคนมาเด้อ ใกล้สิสุกแล้วทุกคนคือสิได้สิได้กินนั่นแหละเพราะว่าหิวเด้อทุกคน กินข้าวปลาน้ำชลินชาวยิงเด้อนี่คือบรรยากาศป่าพี่น้อง นี่อันนี้ก็คือหมงสลินกับสยิงใส่เบ็ดนี่ นี่
อ่าพี่น้องสยิงเพิ่นไปไปยามเบ็ดทุกคนสลินเพิ่นว่าเผาปิ้งปลาเด้อเพิ่นว่าเดี๋ยวขอยไปยามเบ็ดก่อนได้มาอีกแล้วทุกคนตัวบักใหญ่นึงพี่น้อง มานนะสยิงนี่เนาะ
คนมันมา หลังจากย่างปลาแล้วก็ลงไปเบิ่งทุกคนพอมาแล้วก็ใส่ไว้ใส่ไว้แล้วก็เลาะเบิ่งแล้วก็ถือคือเก่าทุกคนหมาน
มาเด้อทุกคนกินข้าวเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องย่างปลาย่างปลาคอใหญ่พี่น้อง
เออ
อืม
อืมทุกคน เรื่องเห็ดเอิ่มเติม
กินสองคน ใจวิเพิ่นว่าเพิ่นอิ่มแล้ว ข้าวแซ่บบักเสียงเหมียงพี่น้อง
เขาจับเชียงเหมียงบ่
อืม แจ่วตำมาแต่เฮือนพี่น้อง
ถ้าลืมไปจำเจียวได้แซ่บเลยเนาะ
อืมพี่น้องอยากปลาสดๆแซ่บแฮง
มาหอดเทือนแหละทุกคน
ใช่ไม่ใช่เอาปลาขาว
อันนี้ปลาสลินกับสยิงใส่เบ็ดได้เพื่อมาหอดเทือนนะตุยหมด อันนี้
มักหอยพอ
คือหอยหอยที่ชาวลินกับชาวยิงเก็บมาทุกคนค่ะบ่ได้เก็บหลาย เก็บเอาซ้ำพอได้กินแล้วก็ยาเนาะทุกคน สรุปว่ามาหอดเทือนอันนี้คือผลงานของชาวลินกับชาวยิง สรุปว่ามาหอดเทือนแล้วเนาะทุกคนก็สิปั่นปลาแล้วก็สิแยกย้ายกันบัดนี้ ถ้าใครมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าเนาะทุกคน
แม่นพี่น้อง
เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอกราบสบายดี
สบายดีทุกคน
บ๊ายบา ย